โทรมาจากเขื่องในอุบเอาว่าวเป็นภาษาบ้านเฮาแน่น้องซิมมี่ละ
อุบล ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวสิ
สวัสดีครับท่านสอง
ถาม
อ้าวพี่มาแล้วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
ครับครับ สวัสดีครับ
ชัยศิริบ่คะ
ครับครับใจสิริใจองอาจ
จากเขื่องในเนาะ เป็นจังไหนคะสถานการณ์น้ำ ท่วมบ่คะเขื่องใน
สถานการณ์มันก็ ขึ้นก็มือละ2 เส้น2 เส้นเนี่ยนะ
อ๋อสอง
อ๋อ
ก็อยาก
เส้นสอง
ขึ้น
ทราบว่า
เส้น
มา2 เซน
ครับตั้งแต่ทำปกติธรรมดาเครื่องหนักแข้งเดี๋ยวนี้มันหน้าอกแล้วนั้น เข่าผมเหลือจะน้อยเดียวนะจะท่วมหมดเลย
โอ
แถวนั้นเนาะเป็น
้ ย
จังว่า
หน้าเป็นธงเนาะค่ะเนาะ
ท
ท่วมหมด
งมัดแต่เนี้ย
อืม
มันดันบางคนว่าดันมาแต่อันแม่มูนน้ำมูล
อ
อื
ื
ช
ม
มี
ก็ไม่เท่าไหร่เป็นว่าชีก็ลดหน่อยแต่ว่ามันดันน้ำมูลดัน
ว่าพี่
เมื่อเช้านี้ก็สอง
ชัยสิริอยู่ พี่อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่1ครับ
ตำบล
ตำบลนาคำใหญ่บ้านนาคำใหญ่
อืม
นาคำใหญ่นะอำเภอเขื่องในนะก็มูลกับชีก็มาเจอกันที่เขื่องในเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ก็ทางใน ครับมูลที่
แล้วก็ มันมาเจอกันแถวแถวที่นาเราป่ะครับหรือมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับผล
เป็นทุ่งเลยหมู่1หมู่2หมู่8เนี่ย ท่วมหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ทีนี้ทุ่งนานาข้าวของ หรือยังไงครับ
สุกกำลังสุกครับกำลังจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเก็บเกี่ยวไม่ได้จะทำยังไงเสียหายยังไง
โบกมือไหวๆเลยไหวๆเลยตอนนี้ใช่ไหมบอก
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยพอแล้วพอแล้วขอเกี่ยวข้าวก่อนแล้วเป็นทุ่งอยู่สักกี่ไร่ทีมงานต่อท่านส่วนหน้าชลประทานวัชระเสือดีมาดูด่วนเลยตรงนี้นะจะช่วยกู้ตรงนี้ได้ไหม
โอ้ ย อืม ค่ะ ส่วนหน้า
ครับครับ
ชีมูลล่างเนาะชีมูล
จะทดน้ำไว้ก่อนที่ประตูน้ำนะทั้งมูลทั้งชียังไงเพื่อจะช่วย
อืม ค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างขนาดไหนครับพี่ครับ
ครับ พื้นที่รู้สึกว่ามันติดมันเป็นเขต นะครับอำเภอ กันทรมนะทางบ้านทามบ้านพึ่ง
อืม
ติดกับ
เป็นน้ำหมด
กันทรารม
ศรีสะเกษ
เลย
ศรีสะเกษ
ติดกับศรีสะเกษเนาะ
ค่ะ อืม
ที่ศรีเกษครับ
กันทรารมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เ
ตรงนั้นเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนากว้างใหญ่เลยใช่ไหม
ป็นทุ่งนากว้างใหญ่เลยครับจะท่วมไปหมด
ริมแม่น้ำริมแม่น้ำชีหรือมูล
มันได้ริมครับมันอยู่เป็นแอ่งกระทะแบบไหนไม่รู้แต่น้ำเข้าแล้วก็ไม่มีออกมีแต่ขึ้นนะ
อืมเหมือนน้ำมันเอ่อมา
แล้วตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงใช่ไหมครับ
ข้าวสุกก็กลางสุกบางคนก็
สุก
พายเรือแจวเรือเกี่ยวบางคนก็
อืม
หาคนไปแค่
เหลือเหลือ เหลือข้าวอยู่สักคืบสักศอกได้ไหมที่มันโผล่พ้นน้ำอยู่เนี่ย
คืบหนึ่งครับตอนนี้เฉพาะของผมนี่คืบหนึ่งเพราะคน
อืม
แล้ว
อื่นข้างๆเขียวขาวหมดแล้ว
มันก็ขึ้นมาทีละเซน2 เซนขึ้นทุกวันทุกวันนะมูลกระชีมันมาเนาะมัน
ครับไปผมดูทุกวันขึ้นทุก ใครอยากให้ชี้แจงว่า คือบางคนก็อยากจะทราบว่ามีโอกาสจะลดเร็วไหมกลัวข้าวเสียหายมีประกันอยู่แต่เสียดายข้าว
ใช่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 ประกันมันได้
อืมใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่เท่าข้าวที่เราจะได้หรอกเนาะ
ครับประกันดีไม่ดีเขาไม่จ่าย
อืม
เกิดมันลดทันอย่างเงี้ย
หา หาว่าเสียไม่หมด ใช่เงื่อนไขสิ้นเชิงนะ
ไม่ใช่
เออก็ต้องมีพื้นที่ด้วยนะจำกัดเท่าไหร่กี่ไร่เนาะ
ครับ
ของลุงเนี่ยมีกี่ไร่อ่ะ
อืม
ของผมมีอยู่10 กว่าไร่ครับ
10 กว่าไร่และตรงนั้นเป็นพื้นเป็นทุ่งนาเขียว
10กว่าไร่
เป็นทุ่งนาเป็นแอ่งก็เรียกเป็นกุดกุดนู่นกุดนี่กุดน้ำเค็มกุด
ขจีข้าวกำลังออกรวง
อะไรปลา อะไร
อืม
ขุดปลาขาวหรือเปล่าคะแถวนั้น
กุดปลาขาว
น้ำ
อืมใช่ค่ะ
ไอ้กุดปลาขาวมันมีทุกที่เลยภาคอีสานนะมีหลายกุดเลยนะเรียกกุดปลาขาวเนี่ยนะ
มีใช่ค่ะ
ก็เรียกเป็น
ใช่ค่ะ
เออ
กุดกุดเลย
ผมไปเจอเอานิโกกุดปลาขาวเอาไปเอากุดปลาขาวอีกอันหนึ่งนะมันก็
อืม
กุดน้ำเค็มกุดปลา
มีชื่อเดียวกันเอ
ค่ะ
ขาวกุดน้ำ
อ
วิถีอีสาน
เค็มกุด
เออ
อืม
เพราะฉะนั้น
หลายหลายกุดแต่เป็นแหล่ง
เนื้อที่ ประมาณสักกี่ไร่อะครับตรงนั้นน่ะรวมแล้วประมาณสัก100ไร่1,000 ไร่มีไหมหรือยังไง
อืม กะประมาณได้เท่าไหร่คะคุณลุง
ประมาณ มันไม่ใช่ตกไปเกือบ เป็นพันไร่บอกถึงบอกไม่ได้ถามผู้ใหญ่บ้านทันที
อื
อืม
ติดต่อได้ไหมติดต่อท่านวัชระเสือดีได้ไหมกรมชลนะ
ผมก็ดูรายการทุกวันเนี่ยผมอดไม่ได้ ครับ
หรือติดต่อท่านทวีศักดิ์ช่วยดูนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้เราก็มองไปเห็นภาพนะแต่ว่าถ้าบอกว่าลุงกำลังบอกว่าข้าวนี่กำลังจะเกี่ยวเลยนะข้าวมันสุกแล้วมันจมน้ำมีคนพายเรือเกี่ยวน้ำอยู่ใช่ไหม
ครับ กำลังจะเกี่ยวครับเนี่ยสิ้นเดือนประมาณกลางเดือน
อ่า
ครับ
อืม
แล้วก็
ประมาณกลางเดือน
กลางเดือนนี้เกี่ยวได้ทีนี้ถ้า
เกี่ยวได้เลยเพราะมันเหลืองหมดแล้ว
คือถ้าให้น้ำมันมาแบบมูลมาชีมายังไงมันก็ต้องท่วมถูกไหม
อืม
ครับ
ถ้าหยุดไว้ตรงนี้พอยังหยุดรอดไหมถ้าหยุดไว้ตรงนี้พอรอดไหม
อยากลดไปสักหน่อยหนึ่งสักคืบหนึ่งก็ยังดีพอหาคนไปเกี่ยวจ้างเขาก็เอา350เลยเนี่ย
อืมค่าจ้างอีกพี่หนอม
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเนาะ
อืมลงแขก
แต่มันก็ลำบากเราอายุเยอะแล้วมันต้องมีเรือ
ต้องมีเรือไปเกี่ยว
เกี่ยวแล้วก็ต้องลงเรือ ครับ
เอาทหารไปช่วยเกี่ยวไหม
ได้ไหมคะ
<laughs> แต่ร่างต้องเห็นจะ101สถาน
เอาม
เอาเดี๋ยวประสานกองทัพภาคที
ทบ 22ก็ได้ค่ะเออ แถวมท่บ 22อืมแถว
2
อ๋อครับ
วารินนะคะค่าย
ท่านแม่ทัพฟัง
ได้ทหาร
สรรพสิทธิ์
อยู่ไหม
ก็ยิ่งดีเลย
ท่านแม่ทัพครับท่านแม่ทัพท่านดูเราอยู่
ค่ะ
ครับ
บ้างหรือเปล่าท่าน แล้วก็
<laughs>
เออ
ชาวนาต้องพายเรือเกี่ยวข้าวใช่ไหม
อืม
ครับครับ
ก็เสียดายข้าว
คือถ้าไม่สามารถจะลดน้ำได้ก็ต้องช่วยเกี่ยวข้าวใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมลุงใช่ไหม
ครับอยากได้เกี่ยวอยากได้เกี่ยวแหละ
เกี่ยวถ้าไม่งั้นเนี่ยมันมาทีละวันละ 2เซน 2เซนเนี่ยนะเดี๋ยวก็จมมิด
ใช่วันละ2 เซน
ครับ
น้ำอ่ะ
เหลือคืบเดียวเองนะตอนเนี้ยวันเนี้ยเออ
เออเหลือประมาณสักคืบหนึ่งนะ
มณฑลทหารบกที่ 22 ได้นะลุง
เหลือคืบหนึ่งเพราะว่ารวง มาจุ่มไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
ค่
อ
รวงข้าวอ่ะครึ่งหนึ่งแล้ว
ะ มันหนักนะมันโน้มลงมาเนาะ
ืม
ครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าน้ำลดปุ๊บมันก็จะล้มไปเลย มันก็เสียหายหมด
จ้า
เพราะว่าตอนนี้มันยืดตามน้ำไงครับ
อ
อืมกำลังติดต่อท่านทวีศักดิ์ว่างั้นค่ะทีมงานเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ืม เนี่ยนะต้องให้
น้ำมันก็กลัวตายเหมือนกันข้าวก็ได้
อืม
ใช่ใช่ใช่ต้องให้
ค่ะ
ยืด
แมนอยู่
ชลประทาน ช่วยตรงนี้หน่อยนะ
อันนี้เครียดเลยเนาะลุงเนาะค่ะเนาะนอนบ่หลับเลย
ครับครับขอให้มัน
อืม
เนาะ
<laughs> นอนมาหลับมันมีแต่จมกันนี่นะเรื่
เออ
เดี๋ยวเรา
อง
บันทึกเรื่องนี้บันทึกเรื่องนี้นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ทีมงานลองต่อท่านคงชีพดูสิทีมงานครับลองต่อนะทางโฆษกกระทรวงกลาโหมนะฝากท่านอย่างน้อยก็ท่านครับ
คงชีพตันตระวานิช
ครับผมก็ดีใจนะว่าอุตส่าห์ว่าโทรแล้วติดมีได้คุย
ขอกำลัง
ค่ะหลับสุ
อื ม
ได้คุยได้ถามบอกว่ามันอั้นในใจอยู่
เรืองค่ะ NBT ซอยเหลือสุเรือง
เราก็
มันเสียใจนะ
อืม
อืมก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงอยู่
ครับมีประกันอยู่ประกันกับธกส.แต่ว่าเราก็ ไปดูทุกวันทุกวันนี้มันรู้สึกมัน
เสียดายเข่าเนาะ อืม
สลดใจพูดง่ายๆสลดในหัวใจ
ค่ะ
ข้าวเราเคย
อืม
ว่าปีนี้แหละว่างาม จะได้ผลผลิตถึงราคามันแค่ไม่ถึง
อืม
เอาอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ทีมงานครับต่อท่านผู้ว่าอุบล
ค่ะ
ท่าน
ท่านผู้ว่าคนใหม่สักครู่นะคะ
ท่านพงษ์รัตน์ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะท่านประสานทาง
ครับผม
ทหารทางอุบลอย่างน้อยก็ถ้า
จิตอาสาอย่างนี้เนาะพี่ถนอมเนาะได้ลงพื้นที่ไป
ใช่ดักน้ำไว้ไม่ได้ก็ต้องช่วยหาทหารพี่ทหารครับช่วยหน่อยครับ
ใช่ค่ะ พงรัตน์พิรมรัตน์นะคะอืม
ใครบอกว่ามีทหารไว้ทำอะไรนี่ไงไว้ช่วยเกี่ยวข้าวชาวบ้านน่ะ
ค่ะ
เออเราก็เห็นหลายพื้นที่นะที่พี่ทหารก็ไปช่วยเกี่ยวข้าว
ใช่ค่ะ
ครับครับ
นะครับช่วยกันเกี่ยว
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่เห็นมีละแถวนี้ยังไม่เห็น
หนีน้ำ
อืม
มีถ้ามีปรากฏการณ์ก็อาจจะรายการแรก
อาจจะ อาจจะไม่มีคนประสานไปอ่ะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
เออ
เนาะ
ก็ว่าท่วมก็ท่วมด้วยกันก็ว่านะท่วมก็ท่วมน้ำกันเพิ่นว่า
ค่ะ อืมเพิ่นก็เว้าเพิ่
อืม
มีแต่ว่าแบบนี้แหละ
นก็ คือว่าล่ะเนาะ
<laughs> ให้ท่วมเหมือนกันจะได้หมดเรื่องหมดราวไปใช่ไหม
อืม
หมดเรื่องหมดราวเพราะว่าธรรมดามันจะเป็นแอ่งมันจะท่วมถ้ามีรายการท่วมทุกปีถ้าน้ำแก่งออกเนี่ยก็ว่าท่วมกันแต่ปีนี้มันกันยามันเริ่มน้ำมันเริ่มเข้ามานะ
ค่ะ
อื
อืม
ครับ
ม ก็วันนี้คือพื้นที่ลุ่มต่ำใช่ไหมแล้วก็พอแม่น้ำมูลแม่น้ำชีมาก็มันทำให้เข้ามาในพื้นที่ลุ่มต่ำ
ครับ
ค่ะ
ตาลุ่มต่ำปุ๊บได้อยู่เลย
นะครับ ใช่ อืมเข้ามาอยู่เลยออกไม่ได้ด้วย
ออกไม่ได้ก็ต้องมีทางเข้าก็ต้องมีทางออกนั่นนะ
แล้วมันมีประตูน้ำออกไหมลุงหรือไม่มี
ผมว่า ไม่มีครับ มัน ที่ออกได้ทางกุดตะขาวอ่ะมันออกไปทางชีอยู่ทางทิศเหนือ
อืม
อื
อันนี้จะ
แสดงว่าน้ำมันก็
ม
ถ้าเป็นภาคกลางก็คงจะสร้างประตูน้ำกั้นปิดเปิด
เอ่อมาทางนั้นนะเนาะ
แต่ทางนี้มันจะได้แต่ขุดธรรมดาขุดลอกคลองธรรมดาให้น้ำไหล
ค่ะ อืม
ครับ
มันก็เสียงบประมาณไปเฉยๆนั่นแหละ
ค่ะ เข้าใจเลยเนาะในพื้นที่
น้ำไหลอยู่แต่มันไม่ไหลเลยมันตันอยู่ทางโน้นอ่ะ
ค่ะ
หัวน้ำทางชี
อืม หัวน้ำทางชีนะ
บ้านนาคำใหญ่แถวนั้นเนาะ
ครับถ้ามูลมาปุ๊บมันจะดันมาเข้าเขตกันทลม มันจะดันเป็นสาย
ครับ
เนี่ยมันระบบมันต้องกั้นปิดทางโน้นทางนี้
ได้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  ท่านประสานครับท่านครับ ผมรบกวนท่านนิดนึงนะครับท่านครับชาวบ้านชาวนาที่
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล
เครื่องในอุบลตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมข้าวที่กำลังจะเกี่ยวได้ถ้าได้ทหารไปช่วย เกี่ยวข้าวชาวบ้านสักนิดนึงรบกวนท่านประสานด้วยครับท่าน ได้ครับได้ครับได้ครับท่านครับได้ครับได้ครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะท่านครับขอบพระคุณครับ
อืม ค่ะ
ทีมงานติดต่อท่านพงษ์รัตน์ดูท่านจะประชุมนะท่านคงชีพก็ติดประชุมอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะพี่ถนอม
ครับครับผม
โทรท่านประสานท่านประชุมอยู่นั่นเนี่ย
อืม
แต่เดี๋ยวท่านจะประสานให้
ได้ค่ะ
อ้าวนะท่านประสานหวังรัตนมานี
อืม
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับผม
นะช่วย
ค่ะ
จะช่วยลุงจะช่วยลุงอย่างนี้ครับลุงครับลุงทำการบ้านให้ผมหน่อยลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ อายุเข้า70แล้วก็69 70 แล้วแหละตามปี
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุยกับเพื่อนบ้านหน่อยคุยกับเพื่อนบ้านให้ผมหน่อยได้ไหม
เพื่อนบ้านนะครับมีแต่คนแก่มีแต่คนป่วยติดเตียงครับ
โอ้จะได้รู้ว่ามีอยู่กี่หลังอะเราต้องมี
ข้างบ้านเนี่ยมีแต่คนแก่อยู่
ใช่ใช่
ข้อมูลหน่อย
บ้านเนาะคนมีกำลังเขาก็หนีไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยหมด
แล้วจะคุยแล้วจะเชื่อมกับใครคุยกับใครแล้วเวลาเขาจะติดต่อไปว่ามีอยู่กี่แปลงกี่เจ้าที่จะต้องเกี่ยวข้าวหนีน้ำเนี่ยลุงจะคุยกับใคร
อืม
อ๋อ
ได้อะ
อย่างนี้เรามีอยู่ครับ มีอยู่บ้านติดกันมีที่ ถ้าจะเกี่ยวหลายเจ้ามีอยู่ติดต่อได้ ขอให้รู้ข่าวก่อน
ลุง ลุงไปหาผู้ใหญ่บ้านให้ผมหน่อย
ครับ
ไปหาผู้ใหญ่นะไปหาผู้ใหญ่บ้านให้หน่อยนะเดี๋ยวผมให้ทีมงานติดต่อประสานเรื่องนี้ต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าคุยกับผู้ใหญ่บ้านได้นะครับผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นตัวหลักไง
ติด
ใช่ค่ะ
จะเป็นตัวหลักแล้วอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่ามีอยู่กี่แปลง
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ไปตัดแต่ของลุงของคนอื่นไม่ได้ตัดเดี๋ยวก็ว่าเอาอีก
อ๋อ
จะได้ช่วยพร้อมกันไปเลยนะคุณลุงนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้มันต้องหลายคน
คือชาวบ้านเราเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้คนโน้นได้คนนี้ไม่ได้เนี่ยมันจะมีปัญหาเลยแต่ถ้าบอกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ด้วยกันเนี่ยรับได้
<laughs> ก็ท่วมด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ผมก็เห็นเข้าใจอยู่ครับ
อืม
เดี๋ยวลงไปหาผู้ใหญ่ให้หน่อยนะเดี๋ยวจะได้เบอร์โทรศัพท์ของผู้ใหญ่ได้ทางรายการเราประสานให้นะ
ครับ ผมมีเบอร์อยู่ผู้ใหญ่บ้านนะ
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์ผู้ใหญ่บอกจำได้ไหม
เดี๋ยวก็เราเปิดหาอยู่ครับ
อ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวทีมงานเอาเรื่องนี้กลับไปหลังไมค์ก่อนเดี๋ยวไปประสานหลังไมค์ทั้งหมดก่อนนะ
อืม ค่ะ อืม
ครับครับเดี๋
นะครับยังมีเวลา
ยวจะได้โทร เดี๋ยวผมจะโทรไปบอกหลังไมค์เลยนะได้ไหมครับ
เดี๋ยวลุงอย่าเพิ่งวางสายเดี๋ยวหลังไมค์ดึงสายคุยกับลุงและขอเบอร์ผู้ใหญ่แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านเสียนะครับนี่เราฟัง
ลุงอย่าเพิ่งวางจ้า อืม ค่ะ
อ๋อ
คุณลุงคนหนึ่งนะแล้วก็ที่เหลือก็ฟังจากผู้ใหญ่นะครับถ้าถามว่าผู้ใหญ่ต้องการไหม
อืม อืม
นะครับถ้าคนอื่นก็ไม่ต้องการของลุง10 ไร่เนี่ยถ้าเขาต้องการก็ช่วยลุงคนเดียวแต่ถ้าพื้นที่ตรงนั้นมีอยู่หลายไร่หลายแปลงผู้ใหญ่โอ้ยังมีอีกหลายแปลง
ค่ะ สำรวจลูกบ้านอืม
ก็ไปสำรวจกันเสียให้หมดนะครับแล้วก็เผื่อจะขอกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
ค่ะ
ไปช่วยเกี่ยวข้าวหนีน้ำตรงนี้หน่อยเพราะมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่ชีกับมูลมันมาที่เขื่องในใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ถนอมในโซนนั้นเลยนะคะก็คือพอแม่น้ำมูลเอ่อมาแม่น้ำชีเอ่อมามันก็มากระทบนะคะ
ครับ